วันนี้จะต้องวาดภาพระบายสี Cry Baby อี พี สอง และจีจะไม่มีของแท้ตัวเป็นๆเล่นเลย มีแต่ตุ๊กตาอะไรไม่รู้เนี่ยตัวจิ๋วๆเล่น
แล้วครูไม่สั่งคุณอ้วนเหรอครับ
อ๋อ เงินเดือนยังไม่ออกนะจ๊ะ เอ้ยพร้อมส่ง พร้อมส่ง ร้านนี้ก็พร้อม ร้านนี้ก็พร้อม แต่จี๊ดอะไม่พร้อมที่จะสั่งเลย
เอาชายเข้ามายังห้องผมอ่ะ
โอ้ย เข้าแล้วไง ชายไกลตึงๆอ่ะ
เฮ้ย มันไม่มีชื่อนะนะชายเฮ้ย เห็นแพรรี่บอกว่าอยากได้คายเบบี้นะ
โอ้ย อยากได้ไปงั้นแหละ ผมจะร้องไห้แหละ อยากได้นู่นอยากได้นี่ ซื้อเองไม่เป็นเหรอ
เอ้าก็แฟนคุณน่ะ
ก็เก็บเงินซื้อเองไม่ได้ไง เริ่ม
ไหนชายกายตึงๆมีแต่เจ้ากีกี้วายบีอะไรเนี่ยเกรียนๆเนี่ย เข้าป่าไปสามปีไปอยู่กับเมาคีล่าสัตว์
เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ เข้าในป่า เข้าในป่า โอ้ย ตลกเหรอ
อยู่ๆก็จะเป็นทาซานซะแล้ว
อืมเมาคีหรือเปล่าครับ
เริ่ม
อืม เจ้าแพรรี่บอกว่าแกเป็นของเกลือของไม่แท้ จริงหรือเปล่านะ แต่ถ้าไม่จริงมันจะให้ฉันยืมทำไม แกเป็นของเกลือหรือเปล่า ไม่ใช่ ข้าเป็นน้ำปลา เจ้าชายมันคีบข้ามาจากในตู้ จะเป็นของปลอมได้ไง ก็เองหน้าตาไม่เหมือนของแท้อะ ก็บอกว่าเจ้าชายคีบมาจากในตู้ อุ้ย เองอะของปลอม
อุ้ย ผมให้แพรรี่ไปแล้วมาได้ไง
เอาก็มันให้ยืมอะ
โกหก
คุณขโมยมาเหรอครับ
เปล่าค่ะ ก็แพรรี่ให้ยืมมา
ผมไม่เชื่อ เด็กอย่างคุณนะชอบโกหก แอบหยิบของเพื่อนแล้วไม่บอก
จริงๆ
อ้าว ว่าไงเมาคลี หนีขึ้นมาบนนี้เหรอ
โอ้ยรำคาญไม่อยู่ดีกว่า
ฉันขอสั่งของแพร่มัดจำสักพันหนึ่งได้ปะ
งั้นเอาตังค์มา
เอาฉันบอกว่ามัดจำพันหนึ่ง
เอาตังค์มาสิ
เอ๊ะ มัดจำต้องจ่ายเงินด้วยเหรอ
เออ ต้องจ่ายเงินมัดจำบ้านคุณเหรอไม่จ่ายเงินน่ะ
เริ่ม
จะสั่งไม่สั่ง
ไม่สั่งเพราะไม่ให้ตังค์
อุ๊ย สะดุด
เจ้านี่
ต้องเป็นฝีมือแกแน่ๆเลย ที่ขโมย Cry Baby ของแฟนฉันไป
ฉันไม่ได้อร่อยอร่อยอ่ะ
แกอยากขโมยเพราะแกอยากได้
มาฉากแรกก็พูดเสียงเพี้ยนเลยเหรอจ๊ะ
ก็ฉันไม่ใช่อร่อยไงคะ ฉันไม่ได้อร่อยแกค้นกระเป๋าฉันได้เลย
อีก
<laughs>
แกใช่ไหม แกใช่ไหม เอ๊ะ ว่าแล้วเชียว
ฉันไม่ได้อโรยอ่ะ แกค้นกระเป๋าฉันเลยก็ได้นะ เอ้า
แกใช่ไหม แกใช่ไหม ฉันว่าแหละ
เรียบร้อยแล้วเด็กหญิงยำโล
เรียบร้อยอะไรคะ
มันมั่นใจให้ค้นกระเป๋าแบบนี้ไม่มีหรอก
แกต้องค้นใต้เกะมันเผื่อมันซ่อนไว้ที่โรงเรียนเชื่อฉัน
ดักไปค้น
ครับผม
แหม จะไม่รู้ได้ยังไงเป็นคนซ่อนเอง
ซ่อนเองหาเอง
เขาเป็นคนอร่อยค่ะ
แกหาได้เลยทุกซอกทุกมุมอ่ะ
ไม่ต้องไปหาตรงไหนหรอก มันเห็นเด่นชัดตรงนี้
เอ้า เจ้าอโรย
ทำไมแกชอบเป็นคนขี้อโรยอย่างนี้อ่ะ
ก็บอกว่าไม่ได้อร่อยอร่อยอ่ะ
สวัสดีจ้านักเรียน เป็นอะไรอ่ะ
ก็คือยำโลค่ะ อาโรยของแพรรี่ค่ะ
ใช่
อ๋อโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นอะไรอ่ะ
ก็คือเยมโลค่ะ อาโรยของแพรรี่ค่ะ
ใช่ค่ะ หลักฐานอยู่ในเก๊ะมัน
อ๋อ ตัวนี้เหรอ เมื่อเช้านะ ครูเห็นเด็กหญิงเทนนิสอะถือเล่นอยู่นะ
ว้าวหยอกกันขำข
เริ่ม
แล้วทำไมถึงไปเล่นแรงๆกับเพื่อนแบบนี้
ำมันจะได้ตื่นเต้นในชีวิตค่ะ
โอ้ยไม่ได้ห้ามทำไม่ดี
ค่ะ
อุ้ยฉันรู้อยู่แล้วเพื่อนเยมโลของฉันอะไม่อร่อยของใคร
เป็นเพื่อนที่ดี
ไป ไปไกล
จ้า
พอน้ำท่วมมันนะ เป็ดอ่ะมันก็จะอยู่ลำบาก
ไม่ลำบากนะคะ มันว่ายน้ำได้
เอ้า แล้วมันจะว่ายตลอดเวลาหรือไงล่ะ ไปไปไปนั่งที่
แก อุ้ย
ครูค่ะมันอร่อยหัวหนูอ่ะ
อะไรอะไรยังไม่ทำอะไรเลย โอ้เด็กขี้ร้องไห้
ไปนั่งที่
จ้า อุ๊ย
ครูค่ะมันอร่อยใส่หัวหนูอ่ะ
อะไรอะไรเด็กขี้ร้องไห้ อุ๊ยอุ๊ย
ไปไปไปหยุดเล่นกันได้แล้วไป ชั่วโมงศิลปะวาดภาพระบายสี Cry Baby อี พี สอง อ้าว เริ่มลงมือทำ ทุกคนมีโทรศัพท์ก็ดูแบบได้นะจ๊ะ
นี่แบบของนอลโลคือตัวนี้นะเหมือนไม่เหมือนก็ว่ากันอีกที
ของพี่อ้วนว่าตัวนี้นะครับผม
นี่ของปุกกี้น้องหูกระต่าย
เห็น เอฟ ซี ขอมาตัวนี้พี่ชายก็ต้องจัดให้แบบเข้มๆ
นี่ของเจ๊แพรรี่ก็จะวาดตัวนี้นะคะ
นี่ของน้องลูกดักก็จะวาดตัวนี้ค่ะ
โชว์หน่อยได้ไหมคะ
นี่ค่ะ
อ่ะเจ้าเจ้าเจ้า เรียกตัวเองเป็นน้องหน้านี่อย่างกันนะ
แกเริ่มฉายแสงกับฉันแล้วใช่ไหม
แน่นอน
แกหันมาเบิ่งนี่
ก็เอาสิยายเด็กขี้อร่อย
ฉันจะไม่เถียงกับแกหรอกนะวันเนี้ย
วันนี้ไม่น่าจะโดน อ่ายางลบนะวันเนี้ย
ใช่ค่ะไม่โดนอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นเด็กขี้อร่อย
อร่อยอะไร
ไม่เป็นไรเลยค่ะครูเดี๋ยวหนูนะคะจะปีนขึ้นไปบนทดขอโทษค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะครูเดี๋ยวตัวหนูนะคะจะปีนขึ้นไปบนต้นถั่วยักษ์แล้วก็ไปขโมยเป็ดทองคำเอาลงมาให้มันฟักไข่แล้วหนูก็จะไปซื้อให้ครูค่ะ
แกนี่ดูนิทานเยอะเนาะ
เริ่ม
เรื่องนี้อะนะกี้เคยดูเออเรื่องราพันเซลอะที่เขาปล่อยผมยาวๆลงมา
เรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ค่ะ
เขาไม่ได้ปีนผมราพันเซลขึ้นไปฆ่ายักษ์เหรอ
เขาปีนผมเอลซ่าโง่
อุ้ยเออใช่ใช่ใช่ทำไมกี้ลืม
มัวแต่คุยมัวแต่เล่นฉันเลยอยู่อยู่แค่ตรงเนี้ยเดี๋ยวก็กินข้าวช้า
ของพี่อ้วนโอ้โห มาเป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวก็ระบายสีนะครับ
เริ่ม
เจ้าอ้วนวาดอะไม่มีความละเอียดหรอก
อ้าวกี้พูดเยอะสังคมพูดเยอะนะ
ผมคือมูโจโจโจเป็นตัวดีของสังคมนะ
ตัวร้าย
แล้วในมือตัวนี้ถืออะไร
น่าจะเป็นลูกโป่งค่ะ
แล้วทำไมไม่วาด
ก็เขายังวาดไม่เสร็จ
ดูนางเป็ดสิน่ะยังวาดเส้นยึกยือยึกยืออยู่เลย
ฉันไม่รีบ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
ภาพหนูสวยใช่ไหมล่ะคะ
แดดออกแรงจังเลยอ่ะวันเนี้ย
นึกว่าจะชมภาพหนู
เสร็จแล้วก็มาส่ง
ช้าจัง
ช้าจุง
ช้าจุ๋ย
ไปไกลๆไปพวกแกเสียสมาธิ
อ้าวคุณปุ๊กกี้ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ใกล้แล้วค่ะอีกนิดนึงอย่ากวนสิคะ
แกเล่นทำไม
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 หยุด โอ้ยเบื่อจริงๆเลยกัดกันอย่างกระยุง ถ้าส่งกันครบแล้วเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันอีกรอบนึงเลยค่ะ
เริ่ม อือจิ๊กอือ
ร้องทำไมอ่ะ
กล้วยตก
โอ้โหแค่นี้เอง
มันลอยไปแล้ว
อะไรลอย
ลูกโป่ง
ก็อยู่ในมือแกไง
อ้าว ลืม
บนโลกนี้มันช่างน่าเศร้า ฉันเลยต้องกอดเขา
ทำไมแกไม่กอดเสาเถียงล่ะ
ฉันกอดเขาจะไปกอดเสาเถียงอะไรล่ะ
กระต่ายกระต่ายกระอ้าวขอโทษค่ะ
เริ่ม
กระต่าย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 มันมีสีขาหันไปมอง
อะไรแกถอนหายใจอะไร เจอเจ้าหญิงแกต้องก้มหัวนะ นอกจากฉันจะสวยอย่างเดียวยังไม่พอนะ รองเท้าฉันยังเป๊ะอีกสีเหลืองด้วยเนี่ย
เหยียบกุญจี้มาเหรอ
โอ้ยมันเป็นสีของรองเท้าไม่ได้เหยียบกุญจี้
เริ่ม
เดี๋ยวฉันก็จี้หน้าแกอะ
อ้าว จี้หน้าปุกกี้นี่
อ้าวแล้วจะจี้หน้าฉันทำไมอ่ะ
อ้าวพวกคุณเก็บภาพกันเหรอ
ใช่ค่ะ ถ่ายงานเสร็จแล้วก็ตั้งเก็บให้เป็นระเบียบนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปเต็มกันนะคะ
กดติดตามเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ